สวัสดีครับวันนี้ก็จะออกมาช้อนปลากัดแหล่งใหม่ครับนี่ครับปลากัดกีต้าครับแหล่งบึงครับยังไม่เคยมาครับแหล่งนี้ ทำเลก็จะเป็น จอบ เป็นจอกเป็นแหนครับเต็มไปหมดเลยครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับต้องลองดูครับแหล่งนี้ อย่างเดียวครับไม่มีหวอดนะครับแหล่งนี้ดู ดูทำเลครับน้ำเต็มเลยครับ ปลานี่ไม่มีสิทธิ์ทำบ่อได้ครับแหล่งนี้ ทำบ่อได้ก็อยู่ในจอกข้างล่างหมดแล้วครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า พี่น้องเอ้ยแหล่งนี้ <coughs> ยังไม่เคยมานะครับแหล่งนี้ โอ้แมงตับเต่า จะได้เห็นไหมนี่กีตาร์แหล่งนี้นี่ ไม่รู้จะเป็นประกาศกีตาร์หรือว่าเป็นประกาศอะไรครับยังไม่รู้เลย ขึ้นมาแถวนี้น่าจะเป็นกีตาร์นะครับพี่น้อง วอดเลยพี่น้อง นี่ครับ ดูวอดน้องดูวอดดูวอด ครับวอดครับ ดูวอดครับนี่ นี่ครับวอดครับ ดูครับกีตาร์อย่างนี้ครับ นี่ครับ หางพูนะครับนี่ ยังไม่เคยมานะครับแรงนี้ครับเพิ่งมาเจอครับนี่ ออกสำรวจวันแรกครับครั้งแรกครับแรงนี้ ช้อนไปเรื่อยๆน้องเอ้ย ดูทำเลครับ เป็นตลิ่งลึกเลยครับ หาโบดยากครับอย่างนี้ มันทำมันก็จะทำอยู่ใน จอกข้างล่างครับพี่น้อง กัด น่าจะได้ตัวเดียวแล้วมั้งแหล่งนี้ ตัวเมียครับเนี่ย หายากครับแหล่งนี้ครับ มันจับมันไม่ได้ครับแหล่งนี้ครับ ตามนี้ครับ ไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะครับตัวผู้ตัวหนึ่งครับ ไซส์เล็กนิดเดียวนะครับพี่น้องนี่ หางพูนะครับแหล่งนี้ ดูดูปลายหางก็รู้ครับนี่ นี่ครับตัวเมียครับ เจอตัวเมียแล้วพี่น้อง นี่ครับตัวเมียครับ นี่พี่น้องเจออีกตัวแล้วครับ นี่ครับ สวยครับแหล่งนี้ก็สวยเหมือนกันครับ